สนับสนุนโดย ดื่มนมถั่วเหลือง ดื่มแลคตาซอย
สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องของการทำงานแบบมีความสุขไปกันเลยค่ะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ไปที่งานเลี้ยงครอบครัวสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวแน่นอนเรื่องความบันเทิงเนี่ยขาดไม่ได้ ก็ต้องแบบแนวแนวยอดฮิตอย่างหมอลำซิ่งค่ะ จังหวะสนุกแบบนี้แต่ละคนก็เต็มที่ไปเลย เต้นกันชนิดลืมไว้ค่ะ แต่พอจบงานเรียบร้อยทุกคนกลับบ้านนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของน้องๆพนักงานมาคอยเก็บโต๊ะ แต่ว่าบนเวทียังสนุกอยู่น้องๆที่แบบในงานก็ต้องเสิร์ฟอย่างเดียวโอ้โห ไม่ได้เต้นใช่ไหมคะ ทีนี้ล่ะก็จัดเต็มทำงานแบบมีความสุขไปเลย
Okay. Yeah.
ส่วนสะเก็ดข่าวต่อมาลงใต้ไปที่จังหวัดยะลาค่ะ ในงานทอดกฐินสามัคคีมีคนมาร่วมงานกันเยอะมากๆ โรงทานอาหารการกินเนี่ยเพียบเลย
มาถึงนี่
เรียกว่าล้นวัดกันเลยทีเดียว ส่วนความสนุกก็ต้องมีขาดไม่ได้เลยนะคะ แตรวงต้องมาเต้นใส่กันเต็มที่ โอ้โห นี่มีการโชว์ตีลังกาล้อเกวียนกันไปเลยค่ะ ถ้าจะตีลังกาใส่กันขนาดนี้ดิฉันขอผ่านนะคะ และสะเก็ดข่าวส่งท้ายจะพาไปชมความสวยงามในเทศกาลลอยกระทงที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เริ่มแล้วเทศกาลลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟปีนี้ก็คึกคักกันสุดๆ ก็ให้นักท่องเที่ยวนี่นะคะ ได้แต่งชุดไทยมาเที่ยวเก็บภาพกัน เรียกว่าสวยงามมาก และที่ขาดไม่ได้ก็คือตลาดแลกเบี้ย ให้ทุกคนเนี่ยมาแลกเบี้ยใช้แทนเงินสดก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เขานะคะ ส่วนบรรดาร้านค้าที่คัดกันมาก็แบบสุดๆ เรียกว่าอร่อย แล้วก็มีเอกลักษณ์ทุกร้าน โดยเฉพาะร้านนี้แม่ค้าหอยทอด เรียกว่าขวัญอ่อนแบบสุดๆ คุณพี่ได้ยินอะไรดังๆ รู้ว่าใครทักไม่ได้นะคะ ต้องออกอาการแบบนี้ค่ะ
Wow.
กว่าจะจบงานเนี่ยคุณพี่คงเหนื่อยอยู่นะคะ และพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ